มายังไงซองแดง
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody
เอาแล้วนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยสำหรับเกม Fortune Tiger นะครับผม
I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up. I won't ever let the doubt creep
มันสุดจริงๆนะ
Couple more aspirin. I don't think I'll ever let you in. Easier to break it off best friends. I don't really understand myself. I don't really understand, need help. I don't wanna be left on the shelf. Couldn't even hear me if I yelled. It's so cold outside. I'm alone, I'm alright. It's so cold. I don't need anyone, I'll do it all by myself.
ก็โอเคครับผมก็กราบสวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับผมบักหยองพาปั่นนะครับผมก็วันนี้ทุนหนึ่งร้อยนะครับผมก็อยู่ที่หน้าเกมนะฮะ Fortune Tiger นะครับผมมา Let's go คนดูไม่รู้ว่าได้หรือเปล่านะครับผมไปลุ้นกันนะฮะเอาเฮ้ยเปิดเดียวคนดูมาช็อตนี้รู้เรื่องครับผมไม่รู้ว่าฟุกหรือเปล่า <laughs> เต็มจอหรือเปล่าจัดไปหวานเจี๊ยบคนดูช็อตนี้โอ้โหไอ้เชี่ยหวานเจี๊ยบกันเลยทีเดียวนะครับผมมาดูโคตรมาครับผมเอาเรื่องกันเลยทีเดียวอู้หูอันนี้แค่เป็นสามบาทนะแม่งโคตรเอาเลยอะเบมโอ้โหเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอะครับเพื่อนๆเชี่ยโคตรสุดไอไอ้ยาเกมบักบักชัวมาขนาดนี้เต็มจอไหมเต็มจอไหมแค่นั้นแหละคูณสิบอีกดอกครับผมอย่าลืมนะครับผมใครที่เข้ามารับชมคลิปใหม่นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะฮะท่านผู้ชมโคตรสวยเน้นๆกันไปนะครับผมเรื่อยๆนะครับผมไม่รีบนะครับผมท่านผู้ชมสวยอีกแล้วนะฮะท่านผู้ชม มายังไงซองแดง เอาแล้วนะครับผม หวานเจี๊ยบเลยสำหรับเกม Fortune Tiger นะครับผม มันสุดจริงๆนะ โอเค ถือว่าสวย สิบห้า บาท เอาแล้วครับผม เอายังไงต่อนะฮะโบนัสเกม ซองแดงมานะ ซองแดงมาเน้นๆครับหวานเจี๊ยบ โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยครับผม หดๆไปเลยนะครับผมนะสองร้อยสี่สิบบาทนะครับผมสำหรับตัวเกมนี้ก็ถือว่า ไม่ได้เล่นนานนะครับผมแต่ยังแตกนะครับผม แต่หลายๆคนก็ว่ามันไม่แตกนะฮะแต่แล้วแต่ช่วงเวลาของเกมด้วยแหละนะครับผมเกมมีได้มีเสียก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ไม่ใช่ว่าเราจะได้ตลอดนะครับผมดูนะครับก็ นะฮะอย่างที่ผมพูดไปนะครับผมใครที่ ชื่นชอบ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยแล้วกัน นะครับเพราะว่าทุนหนึ่งร้อยผมได้มาแล้ว สองพัน ก็ถือว่าคุ้มนะฮะคนดูนะวันนี้นะคุ้มมากๆเลยนะครับสายทุนน้อยนะเออก็เลิกเลยแล้วกันคลิปนี้นะฮะคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากกดติดตามด้วยสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
Yeah, and I feel like something's bad, but hell, I'm used to that. I always turn my back, yeah.